ครับ พบกับ Man on Camp Unbox อี พี สาม นะครับ วันนี้เรามีของอยู่ประมาณเจ็ดชิ้น มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ มาครับ วันนี้เราไปช็อปกันที่ร้านล็อกกันมานะครับ เขามีโปรโมชั่นปิดส่งท้ายปี ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลองซื้ออะไรกันมาดูครับ แต่เป็น Helinox นะครับ เป็นโต๊ะกับเก้าอี้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อะไรก่อนอ่ะครับ ชิ้นแรกนะครับ เป็น Helinox Chair One นะครับ เก้าอี้สายเบาจากเกาหลี ตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย นะครับ วันนี้เราไปได้โปรลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาครับ เป็นตัวเริ่มต้นรายละเอียดของสินค้าของเก้าอี้ ในชุดก็จะมีถุงให้ครับ มีขาเก้าอี้ มีโครงเก้าอี้นั่นแหละ แล้วก็เป็นผ้าครับ ตัวนี้เป็นสี original นะครับ แรกๆเลยที่เขาทำกันออกมา ก็ไม่ค่อยฮิตนะ แต่เราซื้อมาจัดเซตกับของที่จะอยู่ในชุดนี้แหละ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเป็นชุดไหน ประกอบง่ายๆอยู่แล้วครับสำหรับ Helinox อย่างที่เรารู้กัน นี่ครับ ใส่ขา ใส่ขา ใส่โครงเข้าไป นี่ อุ้ย เก้าอี้สายเบาครับ เหมาะกับบ้านที่ไม่ค่อยอยากจะขน หรือคนที่ขี่มอไซค์ไปเที่ยวนะครับ เราก็ใส่ใต้เบาะมอไซค์ไปอันนึง ใส่กล่องท้ายท้ายรถไปอันนึงเนี้ย ก็เดินทางสุดผ้าใหม่นะครับ ค่อนข้างตึงดึงนี่ครับ ชิ้นนี้ผมได้สมนาคุณมาจากคุณแฟนนะครับ ซื้อให้วันเกิด ส่วนชิ้นที่สองของเราครับ เป็น Table One Hard Top เป็นไซส์ M ครับ ก็โต๊ะเบาเคลื่อนที่ไว นี่นะ ในเซ็ตก็จะมีโครงเขาครับ แล้วก็ top เขานะ ก่อน top นะครับ นี่ เป็นตัวนี้เป็น hard top ครับ ก็โดนพี่ๆในกลุ่มป้ายยามาอีกนั่นแหละ เดี๋ยวมาดูตอนกลางกัน น้ำหนักเบามากครับ เก้าอี้กับโต๊ะพวกนี้มันสามารถถือไปมือเดียวได้นะครับ นี่ครับตอนประกอบ ประกอบไม่ยากครับ มันจะยืดมานิดนึงนะ ใส่ง่ายประกอบง่าย ใส่ท็อปครับ นี่นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ เป็นโต๊ะขาสีฟ้า กับเก้าอี้ขาสีฟ้านี่ เดี๋ยววางไว้ให้ดู เอาเอากล่องนู้นมาให้ ครับ ต่อไปชิ้นที่สามของเรานะครับ เป็นอะไร ลองมาดูกัน ต้องค่อยๆกรีดนะครับ อ่า มาแล้ว เป็นเต็นท์ Montbell รุ่น Stella Ridge เต็นท์สองนะครับ เต็นท์สายเบานะนี่ครับ มาดูน้ำหนักกัน น้ำหนักแค่ หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ เป็นเต็นท์สายเบานะ นี่ถือมือเดียว สบายมากเบา ต้องแกะข้างในไหม ก็ข้างในเต็นท์เป็นสีเหลืองครับ เดี๋ยวจะหาภาพแปะให้ อาจจะมี เดี๋ยวจะมีถ่ายรีวิวเต็นท์แยกให้ด้วยนะครับ ตอนเอาไปกางหรือเอาไปกาง ลองกางที่บ้านแถวบ้านก่อน ตัวนี้เป็น เต็นท์ Grip Swany นะครับ พีมาจากญี่ปุ่น อันนี้เป็นเต็นท์มือหนึ่งครับ นี่ ไม่เบาเลย เป็นเต็นท์ Grip Swany นะครับ ตัวนี้เป็นเต็นท์ผ้า ที ซี ลาย black camo ทหารนิดครับดิ หนึ่งสองสาม ตัวนี้เป็นผ้า ที ซี นะครับ เขาเคลมว่าเป็นผ้ากันไฟ Fireproof Fabric ลายเต็นท์ก็จะเป็นลายผ้า camo black camo นะครับ ออกแนว bushcraft bushcraft หน่อย สวย สำหรับตัวนี้ก็เดี๋ยวจะทำคลิปกางแยกให้อีกทีหนึ่งนะครับ ใครที่เคยมีใช้หรือว่า หน้าตาเป็นยังไงมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ มาดูชิ้นต่อไปนะครับ มีถุงผ้าให้ด้วย โอ้ย เป็น Hurricane Fire Pit นะครับ หน้าหนาวแล้วครับ เราก็ต้องมีเตาผิง ตัวนี้เป็นเตาผิง เตาฟืนแล้วกัน เราเป็นลัทธินั่งดูไฟครับ เราก็ต้องมีไฟจริงๆไว้นั่งดูของตัวเอง นี่นะ เป็นงานของ Octobase นี่ครับ วัสดุข้างในก็มีประมาณนี้ อ่ะ ก็มีเตาผิงนะครับ เตาไฟ ก็อันนี้เป็นไว้ตั้งหม้อต้ม สมมติว่าเราจุดไฟแล้วเราจะตั้งกาต้มน้ำหรือหม้อต้มอะไรเงี้ย ก็มาวางได้เลย เดี๋ยวเรามาดูตอนประกอบกัน อืม ตัวไฟที่ออกมามันจะเป็นรูปเกลียวนะครับ นี่ครับ เขาก็จะมีคู่มือในการประกอบนะ นี่ เดี๋ยวผมประกอบให้ดูเราเก่ง ต้องน็อตเข้าไป อุ้ย
ก็เริ่มต้น step แรกด้วยการประกอบขาใช่ไหม แล้วก็ประกอบฐานเข้ากับตัว แล้วก็ปิดฝา
อืม
จบ ยังอยู่ที่ขั้นตอนประกอบขาอยู่เลย
นี่ครับ ประกอบเสร็จแล้ว แล้วเราจริงๆตัวเตาเนี้ยสามารถใช้กับไม้ฟืนที่เป็นไม้ท่อนได้หรือฟืนที่เป็นขี้เลื่อยอัดเม็ดก็ได้นะครับ เวลาใช้ไฟมันจะขึ้นเป็นเกลียว ก็มีอุปกรณ์เสริมก็คือเราสามารถวางไฟตัวนี้ไปเพื่อให้เวลาหน้าหนาวก็ไว้ต้มน้ำร้อนกินตอนกลางคืนได้ จริงๆถ้าเราติดตั้งกับตัวนี้ไปแล้วเราสามารถวางกาต้มน้ำหรือหม้อต้มก็ได้นะครับสำหรับแคมเปอร์ที่หิวกลางคืนอยากกินมาม่าหรือก๋วยจั๊บยวน
ถ้าไม่ใช่กลางคืนไม่ได้เหรอ
กลางคืนไม่กลางคืนก็ได้แต่เราจุดไว้ดูไฟไง
ก็เผื่อใช้ไง อยากใช้กลางวัน
อ่าอ่าอ่าจริงๆเราไว้เป็นนั่งลัทธินั่งดูไฟนะครับ เดี๋ยวตอนไปออกแคมป์รอบหน้าเดี๋ยวจะเอาไปจุดให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าไฟเป็นยังไงหลังจากประกอบเสร็จนะครับ ขาก็จะเป็นอย่างนี้ ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้
เป็นน้องจรวดเหรอ
ใช่เป็น feel แบบ rocket อย่างที่เขาบอกครับ Hurricane Fire Pit ไปพื้นเป็นรอย อ่าลืมบอก ก็ในส่วนของเตาก็มีถุงจัดเก็บมาให้ด้วยนะครับ เป็นถุงสีดำเขียนว่า Octobase ตีตามาด้วย สวยเลย ถุง Octabase นะครับ นี่สกรีนโลโก้เลเซอร์มาอย่างดี ชิ้นต่อไป ชิ้นที่อะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เป็นของที่เราพรีออเดอร์มาจากญี่ปุ่นอีกชิ้นหนึ่งนะครับ
อันนี้ชิงโชคมาเหรอ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ได้รางวัลมาอีก
รางวัลอะไร
รางวัล F เร็ว
เอฟเร็วแล้วเขาให้ฟรีเหรอ
ใช่
เราไม่ต้องจ่ายเงินเหรอ
ราคาพิเศษ
แล้วจะบอกราคาลูกค้าได้ไง
หืม
แล้วจะบอกราคาคนอื่นได้ไงเผื่อคนอื่นสนใจ
ก็ไม่มีร้านไหน ชิ้นนี้ไม่มีใครเอาเข้ามาแบบเป็นถูกต้องแบบเป็น dealer ตัวทางการนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นรับ pre มาจากญี่ปุ่น เป็นอะไรไปดูกัน แต่แด้ต้องค่อยๆแกะนะครับ เพราะว่าเป็นกระเป๋า เป็นกระเป๋าเก็บของนะครับ เอาไว้ใส่อุปกรณ์ไฟอะไรอย่างนี้ ถือได้สองฝั่ง เป็นผ้า Natal Design ลาย camo ชิ้นนี้ก็นี่ครับ เป็น Camping Cushion Box Square Deep M ก็ถ้าใครจะซื้อไปใส่กล้องหรืออะไรก็ได้นะครับ ข้างในเขาก็จะมีช่องแบ่งให้เป็นแบบนี้ มีช่องแบ่งนี่เป็นตีนตุ๊กแกหรือเวลโครแปะ อันนี้ก็เป็นอีกช่องใส่ของ มีที่เกี่ยวของด้วย ชิ้นนี้ก็ซื้อมาน่าจะไว้ใส่อุปกรณ์ไฟครับ ช่องลึกอยู่นะ นี่
ที่น่าจะเพราะว่าคิดอยู่ว่าจะใส่อะไรซื้อมาไม่มีเป้าหมายเหรอ
ได้รางวัลมาแบบไม่มีเป้าหมาย ชิ้นต่อไป ชิ้นสุดท้ายชิ้นที่เจ็ดครับ เป็นอะไร มาดูกัน อ่า เป็น ในกล่องเขามีอะไรมาให้ด้วยเนี่ย น่าจะเป็นใบโฆษณาเขาไม่ใช่คู่มือนะครับ เป็นพัดลมของ Flextail นะครับ นี่เขียนว่า Max Cooler ตัวนี้ประโยชน์ ค่อนข้างเยอะนะ เขาบอกว่าเป็น โฟร์ in วัน ก็คือเป็นพัดลม เป็นไฟฉายครับ ดูกันว่าหน้าตาของน้องจะเป็นยังไง
อันนี้คือใครแนะนำมา
อันนี้ก็เป็นพี่ๆในกลุ่มว้าวุ่นอีกนั่นแหละครับ แต่ไม่ใช่คนเดิมครับ ไม่ใช่คนที่ป้ายยาตัวเตากับกระเป๋านะครับ
แปลว่ากลุ่มนี้น่ากลัวปะ
น่ากลัวมากครับ แต่แกน่ารักกันทุกคนพี่ๆ พัดลมตัวนี้มันมันมาแรงกว่า น่าจะพัดแรงกว่าด้วย
หมายถึงว่าใครแรง
ยาแรงครับ มาดูหน้าตาน้องพัดลมกัน เป็นพัดลมยี่ห้อ Flextail นะครับ นี่ สามารถ เขาบอกว่า
หน้าตาเหมือนครกเลยอะ
เขาออกแบบมาให้คล้ายกับใบพัดเครื่องบินนะครับ ดูด้านข้างนี่ ตัวนี้เป็นพัดลมแบบ โฟร์ in วัน ครับ
โฟแรก
อย่างแรกคือเป็นพัดลมครับ น้องเป็นพัดลมในตัวเอง สองคือเป็นไฟฉาย อ้าว ไม่มีแบตแล้วเนี่ย นี่เป็นไฟฉายในตัวครับ ไฟ แอล อี ดี นะ ละมุนตาไว้ในเต็นท์ได้ อ่า
ปรับระดับได้ไหม
ปรับระดับได้นี่ เร่งได้ประมาณสี่จังหวะ ครับ อันที่สองก็เป็นพัดลม นี่ พัดลมก็ปรับได้สี่เบอร์นะครับ นี่เบอร์สอง นี่เบอร์สองนะครับ นี่เบอร์สาม ได้ยินเสียงลมแรงมากนะครับ นี่ดูตอนเป่าของนี่ นี่เบอร์สี่ โอ้ก็คือเป็นที่ไล่ยุงนะครับ สามารถเป็นเครื่องไล่ยุงได้ เราก็ต้องซื้อแผ่นกันยุง เขาบอกว่ามีทั้งของ Flextail แล้วก็ของอาร์ต ใส่ปุ๊บมันจะเป็นที่ไล่ยุง เขาบอกว่ารัศมีประมาณ สิบเมตรได้อยู่ ช่วยกันยุงได้ครับ สำหรับไปลานแล้วยุงเยอะ แล้วก็อย่างที่สี่อันนี้น่าจะถูกใจแม่บ้านผมครับ คือเป็น power bank ได้ อ่า ข้อดีของเขานะครับ ก็คือมีรูใส่ขาตั้งกล้องได้ เป็นรูหนึ่งทับสี่นะครับ น่าจะเป็นขนาดของขาตั้งกล้องทั่วไป ถ้าเราแบบไม่มีที่แขวนหรืออะไรเงี้ย ก็ขาตั้งกล้อง หมุน
ไหนลองตั้งเปิดไฟสวยๆดิ
ตั้งประกบตัวได้ อ่า เริ่มกันเลย อันนี้เป็นตัวไฟครับ เปิดพร้อมกันก็ได้นี่แป๊บนึงนะ ปิดพัดลมก่อนรู้สึกว่าพัดลมเขาจะตั้งเวลาเปิดปิดได้ด้วย แล้วก็ ขาเนี่ยข้างหลังเนี่ยสามารถไว้เป็นที่แขวนได้แล้วก็เป็นขาตั้งพัดลมได้ด้วย อ่า เหมือนมีพัดลมเจ็ต อยู่ในห้องเต็นท์ของเรา ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเจ็ดชิ้นในวันนี้ สำหรับตัวเต็นท์สองหลังที่เราเพิ่งถอยมาใหม่ เดี๋ยวเราจะไปทำ คลิปกางแยกให้ดูนะครับตอนที่เราออกไปกางแคมป์กางเต็นท์จริงๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย เก็บของ
เก็บของ เก็บคือเก็บจริงๆ ทาดา